Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนครับผมแบทจาก Deva Natural นะครับวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับผมด้วยวิธีที่ง่ายนะครับคุ้มค่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือการอัปเกรดจากอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลทั่วไปนะครับมาเป็นอุปกรณ์ที่เป็น SSD นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Deva Natural นะครับมีวางจำหน่าย SSD นะครับภายใต้แบรนด์ของ ZOTAC กันอยู่นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยตอนนี้นะครับกลายเป็นสินค้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับณตอนนี้วันนี้เรามาแนะนำ SSD นะครับในซีรีส์ใหม่ของทาง ZOTAC นะครับในแบบ Premium Edition นะครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของความเร็วนะครับในการเขียนการอ่านนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อตอบสนองในส่วนของกลุ่มคนทำงานนะครับหรือว่าเกมเมอร์รวมไปถึงผู้ใช้ทั่วไปนะครับที่ต้องการความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเป็นความจุที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเชื่อได้ว่าเพียงพอนะครับสำหรับการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับทั้งในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับซอฟต์แวร์การทำงานที่จำเป็นนะครับหรือว่าการเก็บคอนเทนต์ขนาดใหญ่รวมไปถึงการจัดเก็บในส่วนของเกมนะครับที่ออกใหม่ในปัจจุบันซึ่งได้ว่าก็มีแนวโน้มในการเพิ่มขนาดความจุขึ้นไปเรื่อยๆแล้วณตอนนี้เชื่อได้ว่า SSD ตัวนี้เพียงพออย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับรุ่นนะครับที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับเป็น ZOTAC SSD Premium Edition นะครับที่ความจุ 480 GB นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายไปนะครับก่อนอื่นเราไปดูในส่วนของกล่องแพ็กเกจนะครับ สำหรับตัวกล่องแพ็กเกจครับมาในโทนสีแบบเรียบๆนะครับผมจะมีเพียงการบ่งบอกในส่วนของสเปคนะครับแล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆบนตัวกล่องเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ที่เป็น SSD นะครับก็ต้องทราบสเปคคร่าวๆนะครับส่วนแรกนะครับเป็นขนาดความจุนะครับก็จะมีการบ่งบอกว่าเป็น 480 GB นะครับเป็น Premium Edition นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของทาง ZOTAC นั่นเอง ต่อมาครับเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับในการเขียนการอ่านนะครับที่ส่งผลต่อการทำงานโดยตรง อย่างแรกครับเป็นความเร็วในการอ่านข้อมูลครับอยู่ที่ 520 เมกะไบต์ per sec นะครับส่วนความเร็วในการเขียนจะอยู่ที่ 500 เมกะไบต์ per sec นะครับก็เชื่อได้ว่า เพียงพอสำหรับการใช้งานมัลติมีเดียทั่วไปรวมถึงคนทำงานด้วยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของการออกแบบนะครับเป็น Ultra Slim นะครับบางเพียง 7 มิลลิเมตรซึ่งก็กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่า นอกจากจะนำไปอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น PC Desktop แล้วก็ยังสามารถติดตั้งในโน้ตบุ๊กที่บางกว่าปกติได้อีกด้วยนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นในเรื่องของอายุการใช้งานครับส่วนนี้ก็จะมีการบอกว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง 2 ล้านชั่วโมงนะครับผมซึ่งการใช้งานทั่วไปที่ไม่หนักมากนะครับหรือว่าไม่หนักจริงๆเนี่ยก็เกิน 2 ล้านชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งาน รวมไปถึงรูปแบบนะครับการเชื่อมต่ออันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนาด 2.5 นิ้วนะครับผมแล้วก็พอเชื่อมต่อเป็นแบบ SATA 3 ที่ความเร็ว6 GB per sec นะครับผม ด้านหลังจุดเด่นนะครับเป็นในเรื่องของความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เป็น SSD แบบนี้นะฮะก็จะมีการเข้าถึงข้อมูลแบบสุ่มนั่นเองก็เร็วกว่าในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบจานหมุนนะครับ ก็นอกจากนี้จะเป็นในเรื่องของ อายุการใช้งานครับอย่างที่ได้กล่าวไปก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผมทำงานที่อุณหภูมิต่ำ นะครับผมแล้วก็ไร้เสียงรบกวนเลยนะครับอุปกรณ์ที่เป็น SSD ภายในกล่องครับก็จะมีการบรรจุอุปกรณ์ที่เป็น ZOTAC SSD นะครับผมต่อมาเป็นเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันนะครับผมก็จะมีให้อ่านกันอยู่ภายในกล่องนะครับเราไปถึงคู่มือนะครับการติดตั้งด้วยนะครับก็จะมีแถมให้ภายในกล่องอีกด้วยนะครับจบกันไปในส่วนของกล่องแพ็กเกจนะครับ เรียบๆง่ายๆนะครับแต่สวยงาม อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับของ ZOTAC SSD ตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเรียบหรูนะครับ ด้านหน้าครับใช้วัสดุที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับผมเกรดค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับผมจะให้ความแข็งแรงนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักเบานั่นเองก็ในส่วนนี้ครับก็จะ รองรับในส่วนของการลดความเสียหายนะครับจากการสั่นสะเทือนหรือว่าการตกกระแทกได้อีกด้วยนะครับสำหรับการใช้เลือก วัสดุอุปกรณ์แบบนี้ ด้านหน้าครับก็จะมีโลโก้ที่เป็น ZOTAC นะครับผมอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ด้านหลังครับจะเป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของ รหัสวางจำหน่ายนะครับผมรวมไปถึงขนาดความจุนะครับอันนี้ก็จะมีผมบอกเป็น capacity นะครับหรือว่าขนาดความจุ 480 GB นะครับ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับก็เป็นมาตรฐาน SATA 3 นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 15 pin power นะครับผมแล้วก็ 7 pin data สำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เดสก์ท็อปนะครับบนเมนบอร์ดได้โดยตรงนะครับหรือว่าจะอัปเกรดในส่วนของโน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook ก็ได้อีกด้วย สำหรับวัสดุภายในครับที่เลือกใช้ของ ZOTAC SSD ตัวนี้นะครับอย่างแรกเป็นเรื่องของตัว controller นะครับที่มีความสำคัญนะครับในส่วนของการควบคุมการทำงานทั้งหมดของตัว SSD นะครับอันนี้ ZOTAC นะครับเลือกใช้ controller จากทาง Phison นะครับผมต่อมาครับเป็นในเรื่องของวัสดุในการจัดเก็บข้อมูลนะครับผมซึ่งก็จะเลือกวัสดุที่เป็น NAND Flash นะครับผมซึ่งก็จะให้ความเร็วนะครับในการเข้าถึงข้อมูลนะครับที่เหนือกว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่มากพอสมควรสำหรับตัวนี้ก็จะเลือกใช้วัสดุที่เป็นแบบ MLC นะครับหรือว่า Multi Level Cell ก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลาย ๆคำสั่งพร้อม ๆ กันนะครับรวมถึงลดในส่วนของความล่าช้าในการเข้าถึงข้อมูลหรือว่า access time ได้อีกด้วยนะครับก็หายห่วงเลยนะครับในส่วนของเรื่องความเร็ว ต่อมาครับเป็นในเรื่องของอัตราการกินไฟนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ SSD ก็ต้องใช้ไฟขับเคลื่อนนะครับในการ ทำงานด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็กินไฟต่ำมากเลยทีเดียวนะครับในหมวดของการ idle นะครับหรือว่ารอการทำงานนะครับที่ไม่มีการเขียนข้อมูลอยู่ภายในตัว SSD ครับก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 0.1 วัตต์นะครับผมซึ่งก็กินไฟต่ำมากนะครับเรียกได้ว่าแทบจะอยู่ในโหมด sleep เลยทีเดียวสำหรับตัว SSD แต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่มีการดึงข้อมูลนะครับมีการเขียนข้อมูลกับตัว SSD นะครับก็จะ กินไฟอยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ากินไฟต่ำมากๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพกันดีกว่าครับว่า รุ่น Premium Edition เนี่ยจะให้ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลที่ดีตามสเปคหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลยครับ
Your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning Up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la.
ผ่านกันไปครับในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับของ ZOTAC SSD ตัวนี้นะครับเชื่อว่าโดนใจเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอนครับที่กำลังอยากจะซื้ออุปกรณ์ SSD ไปอัปเกรดกันนะครับผมเพราะว่าในส่วนของ ZOTAC SSD ตัว Premium Edition ตัวนี้อย่างที่ได้กล่าวไปครับมีการอัปเดตทั้งในส่วนของขนาดความจุนะครับความเร็วนะครับในการเข้าถึงข้อมูลนะครับผมที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็ เหมาะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ต้องการความคุ้มค่านะครับของอุปกรณ์ SSD นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับการรับประกันถึง 5 ปีเต็มเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีช่องทางการสั่งซื้อที่ง่ายนะครับแล้วก็คุ้มค่านะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้มีทั้งในส่วนของ Website ที่เป็น devanatural.com นะครับเราจะมีการอัปเดตในส่วนของรายละเอียดสินค้านะครับผมแล้วก็ข่าวสารต่างๆมาอัปเดตกันอยู่บ่อยๆนะครับหรือว่าจะเป็นการสั่งซื้อผ่านช่องทางที่ง่ายกว่านะครับนั่นก็คือในส่วนของ Website ที่เป็น Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทั้งผ่านหน้าคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงบนหน้าจอมือถือนะครับทั้งอุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงอีกด้วยนะครับผมย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่อยากเป็นเจ้าของสินค้าคุณภาพและก็คุ้มค่าต้อง ZOTAC SSD ที่ Deva Natural เท่านั้นครับ
Find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la.
Devas Natural คอมไทยระดับโลก